ดูแมวเล่น แมวเล่นไม้ ลงขึ้นหมากแม่แล้ว มันไม่มีอะไรจะเล่น เล่นไม้ หมามันดิ้นได้ เอ้า
เดี๋ยวนั้นเอาไว้ให้ถม
เอามองกล้องหน่อยเร็ว เร็วเร็ว มองกล้องหน่อยเร็ว เร็วเร็วเร็ว ฮะ เร็ว เออ
พ่อมันก็ห่างด้วนเลย ห่าง เหมือนพ่อมันทุกอย่าง
แมวโทน ไม่มีเพื่อนเล่น เล่นอยู่ตัวเดียว เป็นไม้ ไปแล้ว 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 ไปไหน เล่นไม้นี่
สูง
เล่นทั้งวันเลย
เล่นทั้งวัน เล่นมากๆ เขาก็หิวนม ไปกิน นี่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 ไม้มันเนี่ย
ไปไหนไปไหนไปไหน
มันเล็ก
ไปไหน นี่แดดร้อน
เร็วจะตาย
แดดร้อน
เนี่ยไม้เนี่ย
ทำอะไรเล่นแมว เล่นแมว ให้แมวเล่นไม้ แมวเล่นไม้ ไปเยอะไปเยอะ แม่มันมาเลย แม่มาแล้ว มันก็ลงไปนอนในชิ้นมาก กลัวกลัว ตัวอะไรวะ ไม่ตกใจ ตกใจ
ไป ไปไหน ทำไมหางมันสั้นจุงเลยอะ
นี่มองกล้องหน่อยดิ มามองกล้องหน่อยดู
ไปแล้วแม่มันมาแล้ว
แม่มันแหวก
แม่มันเหี่ยวแล้ว แม่มันเหี่ยวแล้ว นี่หนูกล้องอยู่นี้ ส่องกล้องหน่อยเร็ว
ดูกล้องหน่อยดิ
เร็วดูกล้องหน่อยเร็ว
เอ้า เสียวพ่อหนูอ่ะ
รองเท้าเร็วลูก
โฟกัสไม่ถูก
ตรงนี้ก็อะไรวะ เนี่ยดูตาหน่อย เดี๋ยว มาดูตาหน่อย ดูตาหน่อย ดูตาดิ เนาะเล่นให้ได้ 8 นาที เอา สู้ใหญ่ตบใหญ่อ๋อตบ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  ตบตบตบโอ้ตบตบตบจะแยกกูทำไม อ๋อจะแยกกูทำไมตบสู้เลยเออต่อยเขาโอ้ต่อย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  เออต่อยต่อยต่อย เอายืนได้ด้วย โอ้ไหวด้วย โอ้ โอ้ เอาต่อยใหญ่เลย ต่อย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  ตั้งชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อโทน ก็มันลูกโทน
น่ะ ตั้งชื่อโทนไว้ อ๋อสู้เขา บอกเอาไม้กูมา เอาไม้หนูมา สู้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  ให้มันต่อยต่อยดิ เออนั่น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  เอายกต่อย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  ต่อยน้ำโอ้ เอาพอแล้ว8 นาทีแล้ว